ก็ผมจะดักกบด้วยไซดักปู ก็ดักไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ผมก็ดักกลางแหลกเหมือนกันนะครับกบนี้ หน่วยแรกก็ได้อู้แล้วนะครับ วันนี้เราจะได้กบไหมวะ โอ้หนึ่งตัวหนึ่งตัว สวัสดีครับผม อยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดักกบกันนะครับ ก็ผมจะดักกบด้วยไซดักปู แล้วก็นี่เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหยื่อปลาสับนะ เป็นปลาจอนนะครับ ผมเอามาสับเป็นชิ้นเป็นชิ้น ผมไปดูใน YouTube นะครับก็ว่าปลาสับ กบจะก้าวดีนะ ก็ไม่รู้จะก้าวไหมนะครับ ก็ไม่รู้กบว่าอู้นะครับก้าว เอ็นก็บอกว่าก้าวดีนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผมจะดักด้วยไซดักปูนะครับ ลองดูนะว่าจะได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดักกันเลยว่านะครับ ตอนนี้ก็จะกำแล้วนะครับ ลูกแรกนะครับ ผมก็จะดักไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ ลูกแรก ดักไว้ตรงนี้นะครับ ลูกแรก ลองดูนะว่าจะได้ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เหยื่อปลานะครับ ใส่เหยื่อใส่เหยื่อ หมากเลงไหม หมากเลงนะครับ เอารบเอารบ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ แล้วเราก็ปิด ก็ดักไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ผมก็ดักกลางแหลกเหมือนกันนะครับกบนี้ ผมยังไม่เคยดักที่ นี่ แล้วก็ผมจะเอาเชือกผูกไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ากบก้าวเดี๋ยวมันจะโดดได้นะ แล้วก็อันนี้สามารถหลุดได้นะครับ ผมเอาเชือกผูกไว้อีกหนึ่งทีนะครับ กันมันหลุด กันหลุดกันหลุด กันไว้ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ทำเป็นทางนิด หวังว่าจะก้าวตัวใหญ่ๆนะ <laughs> ก็ลองดูจะได้ไหม ก็เอาหญ้าปิดไว้น้อยๆนะครับ เอาหญ้าปิดไว้ด้วย โอเค สวย โอเค เสร็จแล้วนะครับหนึ่งลูก ก็เรามาดัก ลูกต่อไปเลย ที่ตรงนี้สวยจังนะครับ เดี๋ยวจะดักตรงนี้หนึ่งลูกด้วย ตำเตือกคิดตำเตือก น่าจะได้แล้วแหละ ตั้งตรงนี้เลย แล้วเราก็ใส่เหยื่อ ใส่เยอะๆเลย แล้วเราก็เจียกโป๊กไว้เหมือนเดิมนะครับ กันมันออก โอเค น่าจะได้แล้ว ตำเตือกตำเตือกไป เราก็ย่ามาปิดไว้น้อยๆ โอเค เสร็จแล้ว ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดักใส่กบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะครับ ก็คอยมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำแล้วนะครับ โอเคนะครับ เจอกันไหมตอนมาดูใส่กบนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็เดี๋ยวเช้านี้เรามาดูไซดักกบกันนะครับ ว่าเราจะได้กบไหมนะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าเช้าเลยนะครับ ดวงจันทร์ยังขึ้นอยู่เลยนะเนาะ ยังมีดวงจันทร์อยู่เลยนะครับ ตอนนี้ ก็เล็กเมื่อคืนเดือนแจ้งนะครับ ไม่รู้ว่ากบจะก้าวใส่ไหมนะ ก็เดี๋ยวเราลองไปลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ ไปครับไปดูกันเลย ไป เรามาดูใส่ลูกแรกกันตรงนี้ก่อนนะครับ ที่อยู่ในป่าข้าวนะ ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ <laughs> ดักด้วยเหยื่อปลาซับนะครับ ตอนแรกผมก็จะเอาเหยื่อปูนะครับ แต่ก็บอกว่าเหยื่อปลาซับก้าวดีว่านะ ก็ลองใจเหยื่อซับดูนะครับ เอาลองลุ้นดูจะได้ไหมลูกนี้ ได้นะครับได้อู้ <laughs> แหม ตกใจหมด ผมคิดว่าได้กบที่ไหนอู้หรอกนะครับ <laughs> ใส่หน่วยเล็กก็เจออู้แล้วนะครับ หน่วยเล็กก็ได้อู้แล้วนะครับ วันนี้เราจะได้กบไหมวะ เอาออกไปละ ออกไปแล้ว ไปแล้วนะครับเป็นงูปักกวาง ดักด้วยเหยื่อปลาซับนะครับ ไม่มีกบ มีงูหนึ่งตัวหน่วยเล็ก โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน่วยต่อไปแล้วนะ มาดูหน่วยตีซ่องกันใช้ได้ไหม อยู่ตรงนี้นะครับ ได้มั้งไหมวะ ไม่เห็นเลย ได้ปู มีกบไหม มีแต่ปู มีปูนะครับ มีปู3ตัว มีปู3ตัวไม่มีกบนะครับ เรามาดูหน่วยต่อไปกันนะครับ ก็แรกตอนเย็นนะครับที่ผมมาดักก็มีกบโดดด้วยนะครับ อยู่ใจชายหน้านี่แหละ ผมดักไว้3ลูกนะครับลองดูนะว่า3ลูกจะได้กบไหมนะ แรกตอนมาดักนะครับมีกบโดดอยู่นะครับ ก็ลองลุ้นดูว่าจะได้ไหม ก็ดูมาตรงหน่วยเล็กก็ได้อู้แล้วได้ปู3ตัวนะ เรามาดูหน่วยตี3กันนะครับ ได้ไหมวะ ก็ตักตัวที่ <laughs> อ๋อหน่วยตี3อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นต่างกามน้ำเลย นิ่งๆยัง นิ่งจังนะครับไม่มีอะไรเกินไว้เลย อ้าวได้ปู ได้ปู2ตัวนะครับ นี่ผมมาดักกบมาดักปูกันนี่ ปูก้าว2ตัวนะครับไม่มีกบ โอ้ยไม่ได้เลย เดี๋ยวเราตั้งไว้ตรงนี้ก่อนว่านะ ไปดูอีก2ลูกสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตักตัวไหม และตอนเย็นนี้ผมเห็นว่ามันโดดลงในน้ำนะครับ 3-4 ตัว อยู่หลังกอไม้นี่นะครับ เลื่อนดูเลื่อนดู และตอนเย็นนะครับกบโดดลงตรงเนี้ย ที่ใต้กอไม้เนี่ยนะครับ แล้วผมก็ดักไว้กลางๆเลย อ๋อลองเล่นะว่าได้ไหม ได้ไหม งั้นนะกบโดดแล้ว แล้วใจเราอยู่ตรงนี้ฮะใจมันไม่ก้าวอ่ะ เด็กๆกบโดดตรงนี้นะครับ แล้วใจเราอยู่ตรงนี้ มันไม่ก้าวนะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรแต่เดียว <laughs> ไม่ได้นะครับลูกนี้ ใส่เปล่า กบอยู่แก่ๆ แต่ว่าไม่มีตัว ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน่วยจุดตายกัน วันนี้น่าจะไม่ได้กินเลย ก็หน่วยจุดตายผมดักเอาไว้ในหน้านะครับ เอาลองลุ้นดู ได้ไหมวะ <laughs> เห็นโล่งๆจัง ได้นะครับ <laughs> ในหน้าได้นะ นี่นะครับ โอ้หนึ่งตัวหนึ่งตัว โอเคนะครับแสดงว่ามันต้องอยู่ใจหน้านี่แน่นอน นี่ผมดักไว้กลางหน้านะครับ ได้หนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับกบกีมิน ตัวเรื่องเลยนะ กบกีมินนะครับ ดักด้วยใส่ปู เงียบปลาซับ เอาได้นะครับหนึ่งตัวเฮ้ย ต่ำตาลุดนะครับจับไปติด เกือบลุดเกือบลุดไป ยิงไม่ค่อยได้ลาวลุดก็ไปลาวมันอดแต่จริง โอเคนะครับก็ได้หนึ่งตัว นี่นะ สุดยอดเลย ปั้นนะ นี่นะครับปลาตีใช้มาด้วย ปลาตีใช้มาด้วยแต่ว่าได้ตัวเดียว ดีว่าไม่ได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมได้หนึ่งตัว ได้ใส่หน่วยสุดท้าย
ไหนแกได้มากันนี่
ไม่ดักกบ
ดักกบ
อืม
ได้ตัว
นี่อะไรตัวนึง ว่าได้
ได้นั่นว่า
ดัก
ไม่รู้ผมตั้งไป
ตั้งมาตั้งในหน้าน้ำน้อย ได้ปูเป้
กูได้กินเจ้ามันเนี่ยได้มันรอย ไม่ได้โอเคไม่ได้รอย
จังพูดได้
จับไม่ตั้นตัวกัน โอ้ยหมักจังเลยวนะ
จัง
นี่จังเหรอ
อืม
แต่โลเอียเดียได้ละจัง
กูนัดจุดแปลงตอดไป
นะตัวเดียมันจุบแป้งทอดร้อยกว่าเลย เกี่ยวกวมกวมเหลือ
ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมกลับมาตึงรถเรียบร้อยแล้วนะ ก็เด็กเดียวนะครับมีนาก็ดักเนตไว้ตีปักทอนะครับแล้วก็ได้ปูหลายตัวเลยนะแล้วก็มีอ้อยหลายตัวเหมือนกัน เราก็ได้ปูเหมือนกันนะครับแต่ก็ได้ไม่มากนะครับก็ได้เป็นกลึงซอบนะครับ <laughs> แล้วเราวันนี้เรามาดักกบนะครับเราไม่ได้มาดักปูนะนี่นะครับกบที่เราได้กันมาวันนี้ เป็นกบกีมิน ตัวใหญ่เลยนะ หนึ่งตัวนะครับถือว่าเรามาประสบการณ์ในการดักกบนะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยดักที่นะครับ ก็เป็นดักกบครั้งแรกของผมนะถือว่าป้าแล้วนะครับได้หนึ่งตัวมาประสบการณ์ ก็ส่วนมากคนใต้เราไม่ค่อยดักกบนะครับส่วนมากคนใต้เราจะโล่หรือว่าไปจับตอนกลางคืนนะครับ หน่อยนะครับไม่มีใครคอยดักนะครับคนใต้ส่วนมากคนที่ดักกบนะครับก็จะเป็น โซนปากอีสานนะครับที่เขาดักกบกันมากนะ คนใต้ไม่ค่อยดักนะครับโล่เอาพี่ นี่นะได้มาหนึ่งตัวนะครับวันนี้ จ่ายเนี่ยปลาซับนะครับเป็นปลาอะไรก็ได้นะครับเอามาซับๆแล้วก็เอามาดักนะครับ เราก็ดักด้วยไซดักปู ผมแนะนำเลยนะครับว่า อย่าดักกับไซดักปูเพราะว่ากบมันออกได้นะครับเล็กเดียวตอนที่ผมไปดูนะครับตัวนี้ตำตาลุดนะครับมันออกได้นะ ผมแนะนำให้ใจไซดักกบเหมือนปากอีสานเลยนะครับ แบบปนันปานว่านะกระจายไซดักปูแบบนี้ รับรองว่าลุดแน่นอน โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วนะครับถือว่าเป็นการคลิปทดลองเล็กๆน้อยๆนะก็ถือว่าป้านเลยนะครับได้มาหนึ่งตัวดีว่าไม่ได้เลยนะ ก็วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็กว้ากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเราก็มาเจอกันไหมนะครับผมคลิปหน้า อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไป